ครับวันนี้ก็ป้าแตนจะมาแจกของนะครับ วันนี้ครับ
เราให้เรามีความสุขอ่ะมันจะรู้สึกดีกับตัวเองแล้วก็
ให้แจกของ
คนอื่นที่มาน่ะเขายิ้มแย้มอ่ะเขายิ้มแย้มแล้วเขามีความสุข มันก็เหมือนกับเราได้บุญตรงนั้นไปด้วย
ตื้นตันใจไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
เหมือนพูดเหมือนจะร้องไห้ไม่ใช่อะไร
เขาจะเรียกว่าตื้นตันนะเพราะว่า เยอะมากแล้วก็คือเราให้ก็คือแบบ ถ้าคนไหนโชคดีก็ได้ผ้าห่มผืนใหญ่หน่อย คนอ่านนี่ก็อาจจะมาไม่ทันก็ผืนเล็กหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ให้ได้ทุกคน
คนรับเขาก็ไม่ว่าหรอกครับขอให้ได้รับแค่นั้น
ใช่เขาไม่ว่าใช่ใช่เขาไม่ว่าคือเขาได้น่ะแค่ไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่จ้ะใช่แล้วก็มีผ้าห่มเนาะมีผ้าขนหนูเนาะก็มีพระด้วยแต่พระได้ทุกคนนะเท่าๆกันทุกคน
คนให้ให้ด้วยใจคนรับรับด้วยใจ
ผ้าขนหนูผ้าเช็ดตัวก็อาจจะมีผืนเล็กผืนใหญ่แล้วผ้าห่มก็เหมือนกัน ก็มีเท่าไหร่ในบ้านแล้วก็แจกอะเท่าที่เขามาให้แจก ก็วันนี้ก็เรียกว่าสาธุบุญกับหมอนัทเนาะ ขอให้แกมีโชคมีลาภนี้ไปเรื่อยๆอะแล้วก็มีโอกาสได้ให้คนอื่นแบบนี้ด้วย เพราะว่าจริงๆผ้าห่มทุกอย่างทุกผืนนี่คือหมอนัทเป็นจัดมา แล้วก็ให้เราเป็นคนแบบแจกอะไรอย่างเงี้ย
หมอนัทนี่เป็นคนที่ไหนครับ
แค่นั้นน่ะ คนที่อุดรใช่ไหมอุดรใช่ไหม
ใช่ครับอุดรครับ
คุณหมอคนสวยเลยเนาะ
ใช่คุณหมอคนสวยครับ
คุณหมอคนสวยค่ะคือก็สวยเหมือนหน้าตาและจิตใจของแกแหละเพราะว่าทุกครั้งอะที่เรามีงานมีอะไรอย่างเงี้ยแกจะมีอาหารมาให้ยูทูบเบอร์มีอาหารมาให้แบบคนที่มาที่บ้าน
ครับ
ป้าแตนเคยเจอตัวจริงไหม
ไปเห็นแค่ในรูปวันนี้เจอตัวจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
ตัวจริงอาจจะหลบอยู่นะครับยังไม่มา
อาจจะหลบอยู่นะคะ
ยังไม่เปิดเผยแค่นั้นเอง
ใช่แต่ว่าสิ่งที่แกทำเปิดเผยที่นี่คือชื่อของแกคือหมอนัทนี่คือเขารู้กันหมดแล้ว แล้วก็ของที่แกให้ตรงนี้แล้วก็ คือคนที่ได้รับวันเนี้ยบุญตรงนั้นก็คงจะไปหาแกอีกแหละ
ครับ ทุกคนก็อยากจะเจอตัวจริงนะจริงๆแล้ว
ใช่คือบุญมันก็หมุนวนอ่ะ
ครับ
แกให้มาเนี่ยคนนี้ก็ให้ไปให้ไปแล้วก็เข้าไปหาแกเหมือนเดิม
ครับ
พอเราทำบุญก็จะเป็นอย่างนั้น
ใช่ครับ ก็ อนุโมทนาสาธุด้วยนะ
จ้าจ้าใช่ใช่
เพราะมาถ่ายเฉยๆก็ยังตื้นตันแย่แล้ว
ยูทูบเบอร์จะเป็นลมใช่ไหมคะ นี่นะทหารนะทหารนะทหารนะจะหายใจไม่ออกแล้ว
ดมยาก่อนนะ
วันนี้เราก็
ดมยา
ไม่ได้
เราดูเก็บหลักฐานไว้แล้วนะดมยา
อะไรใช่ไหมแต่ว่าเราได้ อิ่มใจอิ่มบุญเนาะ ไม่เป็นไรวันนี้ เราไปเอาพรุ่งนี้ต่อนะคะ พรุ่งนี้บุญที่วัดดานพระอินทร์นะคะนั่นก็ประมาณถูกประมาณ7 ล้าน ที่วัดดานพระอินทร์ก็เพิ่งก็มามีพระพุทธรูปมาแก้บนนะถ้าจำไม่ผิดจะ32 องค์หรือเปล่านี่แหละ พระพุทธรูป พรุ่งนี้ไปแต่เช้าอ่ะ ยูทูบเบอร์ไปแต่เช้านะคะทุกคนถ้าจะไปด้วยกันแต่เช้า
ป้าแตนก่อน
เพราะว่าเพิ่นเขาจะตักบาตรช่วง8 โมงเช้าหรือเปล่า
ป้าแตนค่ะ
ค่ะ
ถ่ายกับลูกกับหลานหน่อยค่ะ อ่ะลูกอ่ะได้แล้วลูก
ก็ พรุ่งนี้เช้าเนาะ
ถึงตอนไหนเนี่ย
ต้องไปตักบาตรให้ทันด้วยว่างั้นถ้าไปก็ประมาณ6 โมงเนาะ6 โมงเช้าเราออกเพราะว่าประมาณไม่ไกลเท่าไหร่ที่เราเคยไปนะ6 โมงเช้าล้อหมุน เยอะมากพระอาจารย์บอกว่าคือเตรียมแบบ FC มาเยอะมาก แต่ก็คนที่เขาจะมาแก้บนอาจารย์ท่านนี้คือข่าวมันออกไปแล้วเนาะก็เยอะ ก็เหมือนกับว่าเราทำบุญน่ะ ก็สายบุญก็หลั่งไหลกันมาอยู่แล้ว ก็ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทั้งคนที่ คะ ที่คมค่ะที่คม วัดดานพระอินทร์ที่เขตอำเภอนิคมคำสร้อยเนาะ ไออะไรนะ ตำบลอะไรนะ
งานอะไรเหรอ งานอะไร
ก็เป็นเขาก็แก้บนเหมือนกันเขาถูก 7 ล้านแล้วค่ะมาทำตรงนั้นกับพระอาจารย์
แก้บน
กับพระอธิการ เป็นพระครูแล้วเนาะพระครูพล
อ๋อมี FC ถูกหวยที่นั่น
ป้ากับลุงก็ไป ใช่
7 ล้าน
7 ล้าน
เลยมาแก้บน
ที่วัดพระอาจารย์ดานพระอินทร์ค่ะ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
วันที่ 15
ใช่
โอเค
ก็มีคล้ายๆกับพิธี ถวายสังฆทานใหญ่นะ พรุ่งนี้
เดี๋ยวเจอกันเนาะ
เดี๋ยวเจอกันนะคะสายบุญทุกท่านก็ วันนี้กับวันพรุ่งนี้ก็บุญล้วนๆค่ะ สวัสดีค่ะทำไมขาเดินกระเพกกระเพกตุ้มตาม
ตกบันไดครับ
ตกบันไดเรียบร้อยเลย ทายาด้วยนะคะนวดยาด้วยค่ะแต่ว่าอย่านวดแรง
โอเคครับผม โอเคครับ คุยกับป้าแตนก็ประมาณนี้ครับพรุ่งนี้โอเคครับตอนนี้โอ้โห FC เยอะมากเลยครับทั้งยูทูบเบอร์นะครับ เยอะมากเลยครับมาวันนี้ โอเคนะครับมาหลากหลายครับหลากหลาย นะ FC นะครับวันนี้คึกคืนเต็มหมดเลยครับผมเนาะ โอ้สุดยอดนะครับคุณอุ๊บก็ตามนี้ครับ ยอดจริงๆครับ ครับ บ่าวถินเข้าไม่ถึงเลยนะครับ <laughs> เยอะมากเลยครับผมโอเคครับโอ้สุดยอดจริงๆครับดีใจด้วยนะครับ คนที่มาด้วยนะครับโอเคนะครับ สุดยอดจังเลยนะครับโอเค ยังเข้าไม่ถึงนะครับ นี่ก็คือ ตามนี้นะครับ เยอะมากคุณ FC ครับ โอ้มีหลากหลายนะครับโอ้ยมีชุดภูไทยมาด้วยครับ โอเคนะครับขอถามนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับมาจากไหนครับ
สวัสดีค่ะ มาจากจังหวัดเชียงรายค่ะเชียงราย
เชียงรายนะครับโอ้โหชุด ภูเขาเชียงรายเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ เจ้า
มากันกี่คนครับนี่
มากัน 10 คนเจ้า
10 คนเจ้านะครับโอ้ มากี่วันแล้วครับเนี่ย
มาเดินทางมาจริงตั้งแต่วันที่ 12 แล้วค่ะ แล้วก็เที่ยวมาเรื่อยๆ จะกลับวันที่ 16 ค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับฝากช่องบ่าวถินด้วยนะครับผม
ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะติดตามนะคะ
ครับขอบคุณครับผมครับสวัสดีครับใน FC จากเชียงรายนะครับเนาะโอเคใครว่างก็ไปเที่ยวนะครับเชียงรายนะมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะนะ
เจ้าเจ้า
ครับผมเยอะมากเลย แล้ว ครับเยอะมากเลยครับผม ขอถ่ายรูปถ่ายอะไรด้วยทั้งคุณอุ๊บคึกคืนอย่างใหญ่นะครับวันนี้นะครับ นี่ครับดูครับ <laughs> น้องเน็กก็อยากจะร่วมนะครับเนี่ยคนเยอะขนาดไหนท่านก็อ้อนนะครับ <laughs> ตามนั้นครับโอเคครับผม ได้นะครับผม โอเคครับขอถ่ายรูปทางป้าแตนนะครับFC จากเชียงรายนะครับนี่
ขอถ่ายให้หน่อยได้ไหม
ได้ โอเคนะครับคึกคืนมากเลยครับวันนี้ นะครับ นี่โอ้โห มามีทุกรุ่นทุกอะไรเลยนะครับสุดยอดจริงๆนะครับ นะครับตาม ไปครับมาเล่นเลย เอาละครับเยอะ โอเคดูนะครับ FC เยอะมากเลยครับ โอ้โหเต็มไปหมดแล้วครับ นะ โอเคนะครับ ตอนนี้บ่าวน้องคน FC มาเยอะมากเลยครับผมนะตอนนี้ครับ มาหลากหลายที่ครับ <laughs> ไม่หวั่นไม่ไหวมาทั่ว ทุกที่นะครับมาทุกจังหวัดเกือบทุกจังหวัดเลยครับผมเนาะ ตามนี้คนนี้แทบไม่มีที่จะเดินจะนั่งเลยนะครับผมตามนี้ครับ มีหลากหลายนะครับ นะครับตามนี้นะครับโอเคนะครับ หลากหลายจริงๆทั้งถนนทั้งข้างในนะครับผมเต็มไปหมดเลยครับผมโอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับขอฝากช่องบ่าวถินกกอกด้วยครับสวัสดีครับผม ลุงพลจะทำอะไรนะครับ โอเคนะครับ FC อยู่ข้างนอกนะครับ เอาทางไหนเนาะเนี่ยโอ้ไปทางไหนเนาะครับเนาะเนี่ยป้าที่โถยดี FC มาหลายเนาะ
รอจักแจ๊กนะครับ
ขอจะเอา เข้าไปเลยครับไปเลยครับ โอเคครับ นี่ ครับเคยครับคุยกันครับโอ้สุดยอดครับ มีการน้ำนะครับ ป้า คนเยอะมากเลยครับวันนี้ครับดูนะครับพี่น้องไม่มี ทางที่จะเดินเลยนะครับโอ้โหมองไปทางไหนก็มีแต่ ผู้คนหลั่งไหลมาหานะครับ มาร่วมกันทั้งเดินแบบทั้งอะไรนะครับ เยอะมากเลย FC มาหลากหลายที่ครับโอ้โหดีใจด้วยนะครับผม ดูนะครับมีอะไรด้วยครับ มีเต้นรำวงรถแห่ก็มาครับตอนนี้ก็จะเดินแบบนะครับตอนนี้ครับ มีการเดินแบบด้วยครับ
นี่นะขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ดูนะครับสาวสวยแห่งบ้านกกอกนะครับกำลังเดินแบบนะครับดูชุดก็ <laughs> ดูแค่ชุดก็ผ่านแล้วครับเนี่ยนะครับดู นี่ครับ โอเคนะครับ สุดยอดนะครับ สุดยอดนะครับคุณอุ๊สอนเดินแบบอยู่นะครับผมโอเคครับตอนนี้
มาชื่ออะไรครับ ซันเดย์ชื่ออะไรครับ โอ้หน้าคุณคนนี้ชื่ออะไรครับ หล่อมากเลย ชื่ออะไรครับ เด็กหญิงจำลอง มาค่ะมาเลยลูกมาชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ ชื่อเล่นชื่ออะไรชื่ออะไรคะ อายุมิพูดไทยไม่รู้เรื่องใช่ไหมลูกครึ่งใช่ไหม อายุมิโอเคไม่เป็นไรมาเลย น้ำทิพย์นะครับต่อไป